Anime Last Stand คนเล่น หมื่นเจ็ดพัน All Star Tower Defense คนเล่น หมื่นห้าพัน นี่เกมเขาเพิ่งเปิดมาไม่กี่วันนะ All Star เอาหน่อยเพื่อน ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมลิกกับผมวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเกม Anime Last Stand กันนั่นเองนะครับผมส่วนตัวผมยังไม่เคยเล่นเออแต่ว่าน้องๆหลายๆคนนะครับบอกมาว่าโหพี่เกมนี้แม่งสุดยอดมากเรียกได้ว่ามันอาจจะเป็น Anime Adventure สอง เลยเออแต่เขาบอกว่าบั๊กเยอะชิบหายเลยเกมเพิ่งเปิดใหม่เข้าใจได้นะครับนี่ขนาดบั๊กเยอะคนเล่นยังหมื่นเจ็ดไอ้ All Star โถเกมเปิดใหม่มาสู้เขาไม่ได้สักเกมเลยเนี่ยต้องรอเกมแนวเดียวกันปิดไปหมดหรือไงถึงจะมีคนเล่นเนี่ยฮะโอเอนะโอเอนะแม่รักเสมอแหละ All Star ใช่ไหมมาก็เริ่มเกมนะนี่เป็นครั้งแรกที่เข้ามานะครับผมโอ้โหมาได้ให้กูโหลดเลยเว้ยเฮ้ยนี่คือหลักฐานนะว่ากูเข้าครั้งแรกจริงเข้ามานะฮะเขามี Daily Reward นะฮะมีไอ้เขียวๆนะฮะกระดองเต่านี่คืออะไรเนี่ยเออไม่รู้นะฮะเหมือนเป็นสกุลเงินอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งอุ้ยเอาทำเป็นเล่นไปนะภาพภาพสวยอยู่นะโอ้แสงมึงจะจ้าไปไหนเนี่ยโอ้แต่แต่แต่ว่าแต่ว่าภาพก็ก็ดูโอเคไอ้เหี้ยแต่กูว่ามัน All Star เหมือนกันนะภาพเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้น Anime Adventure ว่ะแต่ก็นั่นแหละนะฮะวันนี้ก็คงทำอะไรไม่ได้มากหรอกนะฮะก็มาวิ่งดูนะว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยที่กูเจอนะฮะก็คืออ้าวไอ้เหี้ยกูนึกว่า เอ็น พี ซี อ่ามีหน้า Infinite ตรงนี้นะฮะไอ้เหี้ยแม่งเป็นหลุมเลยเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยจริงเหรอคือคือกูต้องไอ้ เป็นการออกแบบที่ประหลาดมากนะฮะแล้วก็คือแบบเป็นคุกแบบนี้เลยนะครับไอ้เหี้ยแต่ละเกมทำไมมันมีปัญหาอะไรกับคุกมากป่าวะกูมาเล่นเกมนะเว้ยกูไม่ได้อยากมาติดคุกเออแต่คำถามก็คือว่ากูจะออกจากตรงนี้ยังไงคือไอ้เหี้ยกูกระโดดกลับขึ้นไปไม่ได้อะ ไอ้เหี้ยสาระไอ้สัตว์กูจะกลับยังไงวะเนี่ยคือกูต้องกดหน้า teleport อะไรล้วนๆเลยอ่ะกูไปหน้า spawn อ่ะเนี่ยมีหน้า summon นะฮะไหนดูหน่อยเอ๊ะผมว่าหน้า summon ไม่ค่อยสวยเลยอ่ะโอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะมีตัว rare นะครับตัว legendary นะครับตัว epic นะฮะแล้วก็มิดเอ๊ะทำไมมันเรียงอย่างนี้วะมึงเอาของหาง่ายสุดไปไว้บนหายากรองท้ายเอาไว้ที่สองหายากที่สุดเอาไว้สามแต่มึงเอา epic มาไว้อันท้ายคือคือยังไงวะเพื่อนเอากูก็ไม่ get เหมือนกันนะครับช่างมันแล้วก็มี story นะฮะซึ่งกูต้องเข้าประตูอ๋อโอเคแล้วก็ warp มานะครับผมนี่น่าเข้า story เออน่ารักดีเหมือนกันซึ่งนี่กูสามารถอ่ากูสามารถวิ่งออกได้เอออย่างน้อยมันก็ดีกว่าหน้า infinite นะฮะคือกูต้อง warp กลับมานะครับผมซึ่งนี่เป็นหน้า เอ เอฟ เค อุ้ยน้ำสีสวยนะเนี่ยโอ้นะครับผมซึ่งเราจะ เอ เอฟ เค ออกแล้วก็คือกระโดดลงบ่อไปอย่างนี้เลยนะฮะอ่า warp ดูดิเนี่ยนะฮะก็จะเป็นหน้า เอ เอฟ เค ของเขานะครับผมก็ นะฮะหน้า leaderboard นะฮะแม่งเป็นทางเดียวกับมา Infinite เลยนะทำไมกูไม่เห็นมันไอ้เหี้ยแม่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็พวกก็ลอกกันแล้วนะครับผมคือจะเอาให้ติด leaderboard แต่เกมเปิดเลยไงวะแล้วตรงนี้นะฮะอะไรเนี่ยเทคนิคนะฮะไหนดูซิอ๋อคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่กูพูดตรงๆว่ากูใจไม่ดีเลยกูเห็นคำว่า reroll เนี่ยเออนะครับผมอ่าไหนลองกดดูอ๋อมันต้องใส่ตัวละครเข้าไปเออแล้วก็มีเหมือนเป็นไอ้ม่วงๆอันนี้อิน index คืออะไรฮะอ่านั่นไงชิปหายละอืมก็นะโชว์อยู่แล้วนะฮะเรารู้อยู่แล้วว่าอันนี้คืออะไรนะก็อารมณ์ประมาณสุ่ม trade ให้ตัวละครนะแต่เกมนี้เขาเรียกเทคนิคมีแบบอาชีวะอะไรงี้ไหมเพื่อนสารพัดช่างอะไรงี้มีไหมเออทำไมต้องเทคครับผมไหนดูซิอ๋อซึ่งอันนี้ไม่ warp นะครับคือสามารถเข้ามาในถ้ำได้เลยนะครับเฮ้ยสวัสดีเพื่อนเออนะครับผมโอ้ โอ้ยอันนี้โอเคนะเอ้ยดูแบบอลังการมันก็เป็น challenge อ่ะเออกูก็ไม่รู้ว่า challenge มันเหมือนกับใน เอ เอ ไหมนะครับผมแต่ก็นั่นแหละปะชิบหายแล้วกูต้องวิ่งกลับไกลด้วยเนี่ยเอ้าเรามาครบแล้วเหรอกูเหมือนจะไปมาทุกอันแล้วนะเออแต่กูรู้สึกมันเหมือนมันมีอะไรอีกนะครับผมเนี่ยมีอะไรเนี่ยมี game pass นะครับมี shop นะฮะอันไหนเราดูดิ game pass นะฮะก็ก็คือ game pass นะครับมีอะไรบ้าง วี ไอ พี นะครับเดี๋ยวมันมี วี ไอ พี หนึ่ง วี ไอ พี สอง คืออะไรวะมี mount pack นะครับผมแล้วก็มี starter pack อ่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะคือไม่มีตังค์จะซื้อแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมมีตังค์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสนับสนุนผมนะครับโดยการ donate ระหว่างผม stream นะครับผมไม่ stream ก็กด Super Thanks ใต้คลิปนี้นะครับหรือง่ายสุดเลยนะครับกดสมัครสมาชิกใครที่เป็น Gold Master นะครับจะมีชื่อแปะตรงนี้เลยนะครับสมัครมาเยอะๆกูจะได้มีตังค์แดกข้าวและที่สำคัญกูจะได้มีตังค์มาซื้อ game pass ด้วยนะและถัดมานะฮะ shop นะครับผมว่าแต่มันไปยังไงวะ shop เนี่ยไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างเอ๊ะเดี๋ยวนะ shop มันอยู่ตรงนี้ไงเพื่อนแล้วแล้วไหนอะ shop กูอะไอ้เหี้ยกูไม่เห็นจะมีเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์ถัดมานะฮะ พี วี พี นะครับ coming soon อ่ะเกมนี้ก็มี พี วี พี ไว้เฮ้ยอ่ะแต่มันบอก coming soon นะคือยังไม่มาไอ้เหี้ยแล้วคือ shop ทำไมมึงไม่เขียน coming soon บ้างวะไอ้สัตว์มันไม่เห็นมีอะไรเหมือนกันเออซึ่ง raid นะครับเขาก็บอกว่า coming soon เหมือนกัน crafting นะครับไอ้เหี้ยนี่ก็ coming soon อีกแล้วโอ้ coming soon เยอะไอ้สัตว์เกมไม่เสร็จมึงจะเปิดมันทำไมเนี่ยแล้วก็วนกลับมาหน้า summon นะครับผมเฮ้ยนี่เราวิ่งวนดูหมดแล้วเหรอเออ map ถือว่าไม่ใหญ่นะครับมีอะไรให้ดูไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมคือเอาจริงๆเรายังไม่ได้ดูพวกแบบว่าไอคอนอะไรต่างๆว่ามันคืออะไรบ้างเลยเด็กๆก็คงสงสัยเหี้ยทำไมกูต้องมานั่งดูเหี้ยแบบนี้ด้วยวะเนี่ยเออนั่นแหละไม่รู้นะฮะกูเข้าเกมครั้งแรกไงกูอยากจะเก็บบรรยากาศไว้นะครับผมอ่ะมาดูหน้า unit นะฮะยังไม่มีนะครับผม teleport นะฮะกดดูแล้วนะครับ item นะฮะไม่รู้ไม่มีสักอย่างโค้ดนะครับผมเอ้ยมันมีโค้ดเยอะอยู่ในเกมเชี่ยเนี่ยเออเดี๋ยวมาใส่นะครับผมอ่ะถัดมาฮะ trading นะครับผม coming soon อีกแล้วเอ้ยเฮียมันจะ coming soon ทุกอย่างไม่ได้นะ ถัดมานะฮะหน้า quest นะครับผมเออซึ่งหน้าโอ้หน้า quest นี่ inspiration ชัดเจนนะ โอ้แต่แต่ quest มึงมึงเยอะไปหน่อยไอ้เหี้ย <laughs> มาก็เดี๋ยวมาใส่โค้ดกัน ก็เข้า Google มานะครับ พิมพ์ไปว่า anime last stand code แค่นี้เลย ผมยังไม่เคยหานะครับ แต่ว่าทุกเกมมันก็ทำกันแบบนี้นะครับ ไม่ต้องมาแบบพี่ครับพี่ครับขอโค้ดเลยครับโค้ดคืออะไรพี่ผมหาไม่ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยสมัยนี้เนี่ยเขาก็ประเคนทุกอย่างให้มึงอยู่ใน Google แล้วไอ้เหี้ยแม่งไม่หากัน โอ้เนี่ยไอ้โอ้โหเหี้ยโค้ดแม่งโคตรเยอะเลยสัตว์โค้ดแรกนะใส่ไปเอ้าอะไรอ่ะทำไมมันใส่ไม่ได้วะไอ้เหี้ยเอ้าคนดังมาว่ะโอ้ฮันแน่เขาเลเวลยี่สิบสี่ซะด้วยไงโอ้เขามีอะไรเนี่ยเขามีเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหมุนก่อนเฮ้ยเขามีโกคูนะฮะมีซูคุนะนะฮะแล้วก็มีอิทาจิด้วยนี่ใครไม่รู้นะฮะเจ็ตโอซ่านะครับไปติดตามได้เออยืนถ่ายรูปตึงๆนะครับผมซึ่งโอ้โหแสงมันจะจ้าไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูขอใส่โค้ดต่อก่อนโอ้ไหนๆก็ไหนๆฮะกูถามแต่เจ็ตแม่งเลยนะครับผมใส่โค้ดเฮียไม่ได้ครับมันคืออะไรใส่ไม่ได้แล้วอ้าวจบเจ๊งเฮ้ยเฮียกูเล่นเกมนี้ช้าขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวส่งทั้งหมดตอนนี้ให้เลยเอ้าได้นี่ครับตาเจ็ตเออเนี่ยเนี่ยโอ้ส่งในแชทมาแล้วนะฮะก็ก๊อปในแชทกับก๊อปใน Google มันเฮ้ย feel มันต่างกันไงเอออันนี้มีคนส่งโค้ดให้มันรู้สึกดีกว่าเออเนี่ยเขาบอกว่า เก้าพันห้าสิบ กับ สี่สิบห้า reroll ชิวๆ
A few moments later.
อ่ะข้อสุดท้ายนะครับใส่หมดแล้ววู้ฮู้เก้าพันห้าสิบ โอเคเรามาดูนะฮะว่า เก้าพันห้าสิบ เนี่ยมันจะสุ่มสตรีอะไรได้บ้างนะฮะนี่นะครับผมก็ตัว mythic ตอนนี้ที่อยู่ในตู้นะฮะก็คือตัวเอ่อชื่ออะไรนะสุคุนะเฮียลืมได้ไงวะเขาใช้ห้าร้อยเพชรนะครับในการสุ่มสิบครั้งนะครับอาจารย์ไปดิลุย อ้าวไอ้เหี้ยคือหน้าสุดมึงแค่นี้ไงแล้วคือแม่งชื่อคนแม่งก็คือบัง unit กูยับยับเลยอ่ะต่อนะฮะโซโลอืมเบจิต้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกดรัวๆกู skip ไปได้ไหมอ่ะแต่เหมือนเกมนี้ก็จะมีการันตีด้วยนะครับตัว mythic นะครับผมต้องกดเอ่อยี่สิบห้า ครั้งนะฮะซึ่งไอ้เหี้ยเพชรกูพอไหมนะเออไม่รู้เหมือนกันนะฮะเอ้ยแต่กูอาจจะดวงดีก็ได้ไงเพื่อนเออมึงไม่คิดแบบนั้นบ้างอ่ะใช่ไหมเออเนี่ยกูแบบได้ epic ได้ตัว rare อะไรแบบนี้เดี๋ยวถัดมาก็จะมี legendary ไงใช่ไหมถูกต้องไหมเชื่อผมยังไงมันก็มานะครับผมคนอย่างผมมาดวงดีจะตายอ้าวนี่ไง legendary กูมาแล้วไงอ่าแบบนี้แปลว่ากูน่าจะมีหวังนะครับผมเพื่อนๆคอยดูแล้วกันอ๋อไอ้เหี้ยกูบอกแล้วไงเป็นไงไอ้สัตว์กูมันของแท้ไอ้เหี้ยกูไม่โม้หรอกโอเคนะครับผมซึ่งเออไอ้เหี้ยกูไปกด reroll เลยเดี๋ยวจังหวะเนี้ยไหนดูซินะครับโค้ดที่เราได้มาเมื่อกี้นะฮะลองสุ่ม reroll เรามี สี่สิบห้า reroll reroll แรกมาโอ้โหอะไรวะเนี่ย Sturdy สองแหมดูแค่รูปไอคอนก็รู้แล้วว่าไม่เก่งกดต่อเลยนะครับอุ้ยอะไรเนี่ย hyper speed ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยนี่คือ god speed ว่ะมึงเชื่อกูไหมเนี่ยนะอุ้ยสามเปอร์เซ็นต์เลยอุ้ยเรียกมึงดวงดีนะเนี่ยโอ้นะอันนี้คืออะไรฮะลบ สิบสองจุดห้า เอส พี เอ อะไรวะเฮ้ย god speed มัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ยมึงอะไร สิบสองจุดห้าไอ้เหี้ยมึงกระจอกไอ้สัสโอ้นะครับผมซึ่งเอ้ยเจ๋งดีนะฮะอันไหนที่เรากดได้แล้วมันก็จะมี info ขึ้นนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะอ่ะกูก็ต่อเลยนะฮะอ่าเกลือแล้วไงเกลือเอาโอ้ golden เฮ้ยคุณรู้หรือเปล่าว่า Anime Adventures เนี่ย golden มันเก่งขนาดไหนอ่ะอ่าแต่ golden เกมนี้เออ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ไอสัตว์หาโคตรง่ายอ่ะเนี่ยเขามีอะไรโอ้ไอ้เหี้ย สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์มันนี่ไอ้เหี้ยเอามาทำเหี้ยอะไรวะอ่ะถัดไปนะฮะโอ้อะไรเนี่ย Eagle Eye เหี้ยนี่ sniper มาเชื่อกูป่ะอ่ะเนี่ย Eagle Eye นะครับผมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ range แต่ว่าโอ้ดูมันมีหลายลำดับขั้นจังเลยเนี่ยอ๋อก็น่าจะเป็นอวตารนะที่เก่งที่สุดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วอ่ะเหี้ยแม่งชีวิตเศร้าไอ้เหี้ยมาอีกแล้วไงโอ้ยอุ้ยอะไร Shining Shining คือแล้วว่าไอสัตว์กูก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อ Shining แม่ง เก้าเปอร์เซ็นต์นะเหี้ยโอ้นี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตังอ๋อมีหลาย trait เหมือนกันนะที่เกี่ยวกับตังเนี่ยโอ้ถ้างี้ตัวตังก็มีทางเลือกเยอะดิใช่ไหมโอ้เจ๋งนะครับผมอ่ะต่อเลยนะฮะอ้าวกากนะฮะอ่าต่อเนื่องอ่านี่อะไรวะเนี่ย Juggernaut อ่า Juggernaut คืออะไรฮะบวก damage นะครับกับลด speed นะครับก็ก็เหมือนจะเก่งนะแต่ไม่ดีกว่าไอ้เหี้ยกูอยากรู้ว่าเกมนี้มี adept เปล่าไอ้สัตว์ <laughs> เออไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมอ่ะต่อเลยแล้วกันป๊าบก็ให้ป๊าบป๊าบป๊าบหืมหืมเกลือมากจังหวะนี้บอกเลยโอ้โหไอคอนตัวใหญ่เห็นชัดเจนอุ้ยไอ้เหี้ยใช้นี่อีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูว่าอันเนี้ยดีกูว่าอันนี้ดีไอ้เหี้ยมันมีความ gradient สีมันนะอ่ะ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ป๊าบอันนี้แหละโอ้บวกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้มันก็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 ดีมั้งไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เหี้ยแต่กูอยากได้โซนนี้มากกว่าสิเออเนี่ยเราเหลืออีกตั้งยี่สิบเอ็ดครั้งอะครับน้องๆไอ้เหี้ยกูกดต่อได้ไหมเออโอ้จะอุ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยวุฒดูฮะอ๋อคือถ้าเรากดแบบ trait ที่มันเริ่มหายากขึ้นไปแล้วเนี่ยเวลาเราจะรีอีกทีนึงคือมันจะถามงี้เลยอ๋อดีนะครับผมโอเคแต่เมื่อกี้มันแบบเฮ้ยมันไม่ไม่ได้ไม่ถึงใจผมไงเออผมอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้มีอะไรเพชรเพชรคืออะไรเนี่ยเพชรเพชรนะ Elemental Master นะครับผมคือบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ damage บวก dot ด้วยนะฮะอ๋อนี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก skill แบบ burn อะไรพวกนี้อ๋อเจ๋งดีนะครับผม mechanic ใช้ได้นะฮะแต่ว่าเราไม่เอาไง <laughs> เราเราขอแบบโหดสุดในเกมอะไรแบบนี้ได้ไหมเพื่อนได้ไหมอ่าอ่าแต่ตอนนี้ ไอ้เหี้ยกูว่าไม่เก่งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งมันมันลุงอะแต่มันเป็นลูกกระเป๋าอะโอ้ my god กูไม่อยากดูความสามารถมันเลยโอ้นี่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage นะบวกตังสามสิบห้านะฮะแล้วก็บวก range สิบอุ้ยเหี้ยแต่มันก็มันก็เก่งที่สุดเท่าที่กูจะหาได้ตอนนี้แล้วไหมเออเหี้ยกดต่อได้ไม่น่าจะมีหวังแล้วอ่ะกูไม่รู้นะว่ากูดวงดีหรือไม่ดีนะครับผมเพื่อนๆลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยดิเนี่ยนะกูก็ได้เจ้าตัวสุคุนะนะครับกับ trait โอ้โหแล้วคือแบบ trait ระดับสูงมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้เนี่ยไอ้เกมนี้มันไม่ได้เรียกว่า trait มันเรียกว่าเทคนิคใช่นะแต่ไอ้เหี้ยนี่อะไรวะเนี่ยทำไมมันมีเอฟเฟกต์แบบโอ้โหไอ้สัตว์บ้านกูเรียกงานวัดก็นั่นแหละนะสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสนับสนุนผมนะครับโดยการสมัครสมาชิกนะครับก็ใครเป็น Gold Master จะมีชื่อแปะตรงนี้เลยนะก็วันนี้เอาจริงๆผมก็ไม่รู้จะมาทำอะไรนะฮะก็มาเล่นขำๆปั่นๆไปนะครับเพื่อนๆก็คิดเห็นยังไงนะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็ดูยาวๆนะครับว่าเกมนี้มันจะประสบความสำเร็จไหมนะครับเราจะเล่นเกมนี้เป็นเกมหลักหรือเปล่าบอกได้คำเดียวนะครับไม่รู้นะครับผมรอดูกันยาวๆนะสำหรับวันนี้กูขออนุญาตไปนอนก่อนไอ้เหี้ยง่วงชิบหายเลยสัตว์